สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้ก็มาพบกับช่องพี่บอย Channel อีกแล้วผมเป็นบอยสติ๊กเกอร์นะฮะวันนี้นะฮะเรามีต้องบอกเลยว่าเรามีรถพอร์ชนะฮะพอร์ชที่ราคาประมาณ สี่สิบ ล้านนะแต่ขายนะฮะเป็นรถคันเดียวในประเทศไทยหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันฮะของแต่งชุดหนึ่งเนี่ยแต่ละแต่เข้าไปใน body ตัวนี้นะแต่ละอย่างเนี่ยแบบโคตรแพงและราคาขายถูกมากเดี๋ยวเรามาสรุปตอนจบกันดีกว่าว่าราคาเท่าไหร่งั้นเดี๋ยวเราไปชมไป นะแทนนะฮะก็
Toyota mr-s
โอเคนะฮะตัวนี้เป็น mr-s ใช่ไหม
แต่ง yatt gemballa gt
ชุดแต่งเนี่ยเป็นของ yatt gemballa gt นะฮะตอนนี้ต้องบอกเลยนะว่าวันนี้เรามีเขาเรียกว่ามีมีผู้ช่วยหน่อยเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยค่อนข้างจะแบบชุดแต่งมันเยอะมากนะฮะ
ใช่
ด้านหน้าก่อนตัวนี้อเมร่าเนี่ยก็คือเป็นชุดโป่งหมดเลยนะ
ใช่
เป็นโป่งของตัวอเมร่าตัวนี้เนี่ย
gemballa gt
gemballa gt เนี่ยมันเป็นตัว
ก็คือเหมือน Porsche gt เลย
เป็นพอร์ตเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งซึ่งไอมาเอสมาแปลงทั้งชุดเลยทั้ง body เลยตั้งแต่ตัว
ใช่
skirt หน้าจมูก
ครับ
กระโปรงหน้านะฮะแล้วก็แก้มนะฮะ
ครับผม ถูกต้องเปลี่ยนหมดล้อใส่ล้อใหญ่ล้อแท้หมด
อ่ะเปลี่ยนหมดเลย ล้อเลอะ เออโอเคโหเยอะมากจริงๆนะฮะเนี่ยฮะนี่ตัว
แต่ง Wyatt ก็ขึ้นชื่อว่าเนียนอยู่แล้ว
ช่องลมนะฮะเป็นของชุดแต่งของ Wyatt ด้วยโอ้เป็นไงฮะสุดยอดเลยนะฮะ
ใช่ แต่งนี่ประมาณสี่แสน
ฮะ ชุดแต่งนี้ประมาณสี่แสนเลยเหรอ
ใช่ครับทั้งคันนะ
โอ้
ไม่รวมล้อไม่รวมเบรกอะ
ไม่รวมล้อไม่รวมเบรกนะฮะโหแบบเนียนป๊าดป๊าดเนียนเลยนะฮะ
ครับ
โอเคล้อเนี่ยอย่างล้อนี่ของอะไรฮะ
เป็นล้อ volk challenge แท้ครับ
ล้อโชว์แล้วแท้
ครับ
โอ
แล้วก็มีตัวเนี้ยคือต้องบอกก่อนว่าเอ่อมันจะเป็นล้อขอบ
้
สิบเก้า
ครับ
นะครับ แล้วก็เบรกก็คือจะเป็นเบรก Brembo แท้คู่หน้า
อ่า
หก pot ข้างหลังสี่
อ่า
pot
อ่าฮะ
นะครับพร้อมจานหน้าเป็นจานแบบ สามแปดศูนย์
อืม
ข้างหลังเป็น สามห้าศูนย์
สามห้าศูนย์นะฮะ
ครับ
เชด
แน่นแน่นแน่นล้อเลย
แน่นๆเลยนะฮะ นี่เดี๋ยวดู body นะ ดู fitment นะฮะตัวนี้รู้สึกว่ามันมันเป็นติ่งของมันเหรอฮะ
เป็นชุด Widebody ครับผม
อ๋อเป็นลูกจอด body นะฮะ
ใช่ ก็จะแตกออกมาแบ่งออกมาเป็นแก้ม แล้วก็เป็นตัว fender
อ๋อ
ครับ
โอเคนะฮะ
ไฟ แอล อี ดี ครบหมด
นี่นี่เรามาดูช่องลมด้านหน้าอันนี้ตัวช่องลม ด้านข้างนะฮะ งานเขาสวยมากเลยนะ ชุด gemballa gt gemballa gt นะฮะ
Gemballa Mirage GT
gemballa Mirage gt นะฮะตัวนี้ แล้วก็ส่วนเดี๋ยวมาถามด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะฮะด้านหน้าเนี่ยเป็นปั๊มเบสเนี่ยของของอะไรครับ
Brembo แท้เลย
เป็นบมแมโบแท้เลยนะ
ครับหน้าหก pot หลังสี่ pot นะฮะข้างหลังก็ Brembo
โอ้โหจานนี้เต็มซุ้มเลยนะท่านผู้ชมนี่ ซุ้มเลยเต็มซุ้มมาก ด้านล้อเสร็จแล้วก็มาช่วง ด้านหลังซุ้มนะฮะตัวนี้ก็เป็นช่องลมให้กับตัวเครื่องใช่ไหม
ครับผม
แอร์โฟร์
ถูกต้องครับ
เป็นตะแกรงนะ
ใช่ครับผม
ตะแกรงนี้ก็แบบว่ายังเป็นเหมือนของแท้เลยนะ
ครับ
ทำแบบว่าไม่ได้แบบของถูกเลยนะ
ถูกต้อง
พลาสติกแข็งอย่างดีเลย
เป็นชิ้นพลาสติกเลยครับ
ใช่เป็นแบบงานแท้ขึ้นมาเลย
ครับงานไอ้ Wyatt เขางานดีอยู่แล้วฮะ
นะฮะ
ครับ
นี่แล้วก็มาดูด้านหลังอีกทีนะฮะด้านหลังนี่ก็เป็นล้อตัวนี้เป็นล้ออะไรนะ
Volk Challenge
Volk Challenge เนี่ยคือคล้ายๆเหมือนกับตัว ตัวใส่พวกสามห้าศูนย์พวกอะไรนะ
ใช่เป็นล้อแท้อันนี้
ด้านด้านด้านหลังเนี่ยมันกว้างประมาณเท่าไหร่อ่ะพอรู้ไหม
ล้อมันหน้า เก้าจุดห้า หลัง สิบจุดห้า ครับ
อืมตัวนี้แทบไม่ได้ใส่อะแดปเตอร์เลยเนาะ
ไม่ต้องใส่เลยเพราะว่าเป็นเป็น fitment ตรงรุ่นแล้วก็ใส่กับ
เพราะว่ามากับซุ้มเลย
hub hub เบรกแต่งของ Brembo
อืมนี่ฮะ
มันก็เลยพอดี
นี่ฮะ คือพูดง่ายเลยว่ามีรถคันหนึ่งทำ body มาแล้วสั่งล้อผลิตทำมาเลย
จบเลย
ให้เข้ากับรถเลยไม่ต้องใส่ให้ล้อมันดูใส่เหมือนทั่วไปนะ
ใช่ ถูกต้อง คันนี้ขับนิ่งมาก
ขับนิ่งมากนะฮะโอ้ถือว่าหล่อมากเลยนะเดี๋ยวเรามาบอกสรุปตอนจบอีกทีนึงด้านหลังเนี่ยวิงหลังนี่เป็นของตัว
ครับ นะฮะ
จีที
ตัวใช่ครับ
เหมือนกัน
เพราะทั้งชุดเนี่ย Widebody มาจาก yatt หมดเลยทั้งคัน
ครับ
นะครับ
ของไฟทรงไฟท้ายเนี่ยนะเหมือนมากเลยนะถ้าใครนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวผมมีภาพให้ดูนะฮะตัวพอสจริงๆมันเป็นอย่างนี้
อ่าฮะ
อ่าเดี๋ยวผมลงมาให้ดูนะฮะแล้วนี่ตัวนี้เป็นอย่างนี้นะฮะเหมือนกันเป๊ะมาก โอเคเดี๋ยวมาดู diffuser ด้านหลังนะฮะกับตัวท่อหูแบบ นะ มันเป็นท่อทรงอะไรเนี่ยเหมือนเครื่องบินเลยนะ
เป็นท่อทรงของ Mirage GT ของ Porsche ครับ นี่คือทำแบบเหมือนกับในในโบชัวเขาเลย
อ๋อ
ครับ
อืมนี่นะฮะ
เป็นสี่ท่อออกสี่ท่อนะข้างหลัง
สวยสวยมากเลยนะท่านผู้ชม อืม มาก็ประมาณนี้นะฮะตัวด้านโป่งหลังโป่งหน้าก็ประมาณนี้สีเนี่ยก็เป็นเหลืองออกมุกนะ
ใช่
สีเป็นนกแก้วเงามากนะท่านผู้ชม
สีเหลือง Speed Yellow
Speed Yellow นะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าสีเขานี่เก็บมาเนียนมากหลังคงหลังคานะฮะเดี๋ยวเราไปเปิด
หลังคาใหม่เอี่ยมเลย
หลังคาผ้าใบยังแบบ เหมือนรถป้ายแดงขึ้นมาเลยนะ อันนี้เขาทำมาใหม่ด้วยปะ
ใช่ เป็นหลังคาแบบเบิกใหม่เลย
เออเออตัวนี้เรามีหลังคาแข็งด้วยไหม
หลังคาแข็งไม่มีครับ
ไม่มีนะแต่ผมว่าอย่างนี้ก็สวยกว่านะ
ครับเปิดประทุนได้
หลังคาแข็งก็อีกแบบหนึ่งโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเปิดเปิด เปิดดูข้างในดูว่ามีอะไรกันบ้าง ครับผม โอ้โห นะฮะ ภายในมีอะไรบ้างนะ
โอเคภายใน
อ่า
จะเห็นที่ภายในที่เป็นสีเหลืองทั้งหมด
อ่า
ภายในที่เป็นสีเหลืองทั้งหมดจะเป็น part ของทาง Luxury Part
ครับผม
นะครับที่เป็นชื่อ part ของ gemballa เหมือนกันนะครับ
อืม
คันนี้นอกจากเป็น part ภายในแล้วก็จะมีตัวเบาะที่เป็นเบาะของ By นะครับ
โอ้โหเบาะ
เบาะ bride vorga
โอ้โหเบาะแบบสวยมาก
นะครับ เบาะสีแดง
นะฮะ
นะฮะแล้วก็ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยสามก้านจาก Nardi
มาดีนะฮะ
นะครับ และคันนี้เนี่ยก็จะมีใส่พวก front เป็นจอสองดินไว้เรียบร้อยแล้วเป็นวิทยุสองดินนะฮะพร้อมด้วยกล้องถอยหลัง
อืม ครับผม เช็ดนะ
คันนี้นะดีอย่างเพราะว่าเป็นตัวเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ของตัว
อ่ะ
Toyota mr-s เนี่ย หนึ่ง แซด แซด ประหยัดน้ำมันมากซ่อมถูกมาก
เออใช่
ดูแลหลักพันเท่านั้นเอง
ไม่คล้ายเหมือนเครื่องออติสไหม
ใช่เลย
ประมาณเดียวกันนะ
ก็คือจะเป็นเครื่องอัลติสแต่ขยาย ซี ซี ครับเป็น หนึ่งพันแปดร้อย
อ๋อ
เพราะนั้นคือดูแลถูกมากแล้วก็ได้รูปทรงที่ โฉบเฉี่ยว
นะฮะ โอเค
เกียร์ธรรมดาห้า speed นะฮะดูแลง่ายมากคันนี้คือหมดปัญหาเรื่องเกียร์
อืมอืม
semi เลยที่ชอบเกียร์ค้างเกียร์อะไรเงี้ยคันนี้ไม่มีแน่นอน
ครับ อ่าอ่า โอ้โหนี่ฮะกูรูนะฮะเรากูรูนะฮะเจ้าของรถบอกเองเลยนะฮะ
นะครับ สบายดูแลง่าย
แน่นอนเลยฮะใครสนใจก็ทักมาเลยนะฮะนี่ฮะอันนี้ก็คือกันเขาเรียกว่ากันโคลงนะ
ใช่ครับมีกันโคลงมาจาก
นี่
Luxury Part เหมือนกันทำเป็นสีเดียวกับตัวรถ
อ่า
Speed Yellow
สวยงามมากเลยนะฮะ
อืม
เดี๋ยวดูภายในเครื่องหน่อยได้ไหม ภายในเครื่องเราเราเปิดได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ่าโอเคไปแล้วเป็นเครื่องตัวที่อยากบอกนะแปด
หนึ่งแซด แซด เอฟดี
หนึ่งแซด นะฮะนี่ฮะเป็นฝุ่นแบบ นี่แห้งสนิท
รถเดิมๆดูรอยอาร์คดีกว่ารอยอาร์คเดิมทั้งคันรถไม่มีชนอันนี้ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม
รอยอาร์คเลยนะ เออ สุดยอดเลยนะฮะมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าราคาเท่าไหร่นะฮะบอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนกับชุดแต่งปิดเลยครับพี่ กับชุดแต่งคันนี้นะฮะแล้วก็รถคันนี้นะฮะบอกได้เลยว่า ราคาถูกใจแน่นอนไปชมกัน โอเคนะฮะก็เป็นยังไงฮะกับการรีวิวเมื่อกี้นะฮะต้องบอกเลยว่าแค่ชุดแต่งเนี่ย part เนี่ยก็สี่แสนแล้วล้อเนี่ยก็ประมาณสองแสนกว่าบาทนะฮะแล้วก็มีปั๊มดิสอีกแสนห้าแล้วก็ภายในอีกโอ้โหเยอะแยะมากเลยนะฮะต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ย ได้ไปเหมือนซุปเปอร์คาร์คันหนึ่งเลยนะเอาแบบตรงๆเลยนะแบบขับไปแบบหล่อๆเลยไม่มีคนแบบบอกได้เลยไม่มีคนรู้อะว่าเป็น mrs นะฮะเพราะมันเหมือนมากครับผู้ชมนะฮะราคานะฮะเสริมเบื้องต้นนะฮะ ล้านหนึ่งไม่ขายล้านเดียวเองไม่ขายด้วยนะฮะเก้าแสนกูก็ไม่ขายนะฮะ มาในช่องพี่บอยทันทีมันต้องว้าวว้าวว้าว แปดแปดนะฮะแปดแสนแปดไปเลยนะฮะคันนี้แล้วนะฮะบอกได้เลยว่ามีการ service การันตีให้เรียบร้อยนะฮะที่นี่รับรองว่าถูกใจแน่นอนยังไงนะฮะฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นคลิปที่แบบว่าขายรถไปแล้วนะฮะแล้วก็เป็นรถที่สวยงามมากแล้วก็อย่าลืมนะฮะเบอร์โทรด้านล่างลิงก์ด้านล่างมีอะไรติดต่อมาเบอร์นี้นะบอยสติ๊กเกอร์เบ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 อร์เดี๋ยวก่อนจำนึกนึกก่อนจำเบอร์ไม่ได้แล้วศูนย์แปดหกนะฮะเก้าเก้าเก้าหนึ่งสี่ห้าศูนย์นะฮะยังไงโทรมาติดต่อเบอร์นี้รับรองว่าคุณได้รถดีแน่นอนวันนี้ก็ขอขอบคุณมากสวัสดีนะครับท่านผู้ชม